สวัสดีครับ วันนี้เจมจะมาโชว์เคล็ดลับหน้าใสนะครับผมใช้คู่กู้หน้าโทรมหน้าใสคูณสอง คือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ว่า Booster Serum จาก Cute Press เนี่ยครับสามารถใช้คู่กับ Sleeping Mask ที่เราใช้ปกติได้ เอางี้ดีกว่าจะมาอธิบายแบบง่ายๆ สมมุติถ้าเกิดว่าเจมอยากให้หน้าชุ่มชื่นใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ Sleeping Mask สีฟ้าที่เราคุ้นเคยกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงนั้นเนี่ยหน้าโทรมด้วยวิธีการก็คือว่าเราก็จะใช้ Booster Serum สีเหลืองตัวนี้นะครับเขาเนี่ยจะให้ประสิทธิภาพคูณสอง และ Booster Serum พวกนี้นะครับผมก็ไม่ได้สามารถใช้ได้แต่ตอนก่อนนอนอย่างเดียว เขาใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยครับ อย่างดีเลย แล้วจะบอกอีกเรื่องหนึ่งครับ พอดีว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แบบซองนะครับก็จะคุ้นเคยหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะมีปริมาณประมาณ สิบ กรัมครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีซองแบบใหม่มา คือซองแบบนี้ปริมาณ ยี่สิบ กรัม คือแบบจับแล้วแบบ เนื้อเจลเต็มไม้เต็มมือมาก ตัวนี้ข้างบนนะครับเขาจะเขียนว่าเจลขนาดใหม่ ยี่สิบ กรัม ซึ่งหาซื้อได้นะครับ อย่างสมมุติว่าไอ้ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Cute Press นะครับทุกสาขาเลย ยังไงก็ลองไปดูนะครับ ใช้คู่กู้หน้าโทรมหน้าใสคูณสอง บอกเลยว่าดีมากๆครับผม อยากให้ทุกคนได้ทดลองแล้วก็ใช้กันอย่างสม่ำเสมอนะครับ